เดี๋ยวนี้จะลองขี่เจ้า Ducati Diavel V โฟร์ คันนี้นะครับ บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมาก คันนี้เป็นคันที่ผมเอามาขี่เล่นประจำนะครับ แล้วก็ผมเซ็ตโช้คเซ็ตอะไรให้เข้ากับน้ำหนักผมเรียบร้อยแล้ว
ออก bigbike อย่างมั่นใจ ด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเก้า องศา เดี๋ยวลองขี่กันว่าเป็นไง เป็นรถที่เกียร์สองถ้าบิดกระแทกคันเร่งแรงๆ มันก็ล้อยกได้นะครับ <laughs> เป็นรถที่เดือดมากผมบอกเลย สิ่งหนึ่งเลยที่ผมชอบใน Diavel V โฟร์ คันนี้คืออะไรรู้ไหม feel ไม่เหมือนขี่ Diavel หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งสองหกศูนย์ ที่เป็น L Twin นะครับ เครื่องยนต์ V โฟร์ มันทรงพลังมากอะถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นตัว Stradale นะครับ ที่เอาวาล์ว Desmodromic ออกไป ใส่เป็นระบบวาล์วสปริงวาล์วปกติที่ระยะตั้งวาล์วเนี่ยคุยกันที่ หกหมื่น หกหมื่น โลนะครับ วนรอบโลกมาหนึ่งรอบแล้วว่าเรายังไม่ต้องตั้งวาล์วเลย <laughs> ระยะ service ห่างมาก ระหว่างนั้นก็แค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียว เพราะแล้วถ้าเราดู character ของกราฟเครื่องยนต์เนี่ย มันจะไม่เหมือนในเครื่องยนต์ Panigale V โฟร์ หรือ Street Fighter V โฟร์ นะครับ อันนั้นกำลังมันจะมาในรอบที่แบบปลายมากกว่านี้ แต่ถามว่าขี่ถนนน่ะผมว่าได้ต้นได้กลางอ่ะ ซึ่งปลายมันก็มีนะ เพียงแต่คือถ้าเปรียบเทียบกับ Panigale V โฟร์ ปลายมันอาจจะแผ่วกว่าหน่อย แต่คำว่าปลายคือคุยกันที่ความเร็ว สองร้อย ผมว่าต้องมี สองร้อยห้าสิบ ขึ้นนะ <laughs> เราจะขี่รถ naked ทะลุความเร็ว สองร้อยห้าสิบ ไหวเหรอ แต่ผมว่าในส่วนของช่วงรอบต้นรอบกลางรอบปลาย อันเนี้ยบอกเลยว่าเดือดมาก และกลายเป็นรถที่ service ถูกมาก เพราะว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวก็รอบหนึ่งก็น้ำมันเครื่องครั้งหนึ่งประมาณน่า สี่พัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ไป service ใหญ่ที่ หกหมื่น โล ขายรถก่อนหรือเปล่า <laughs> หกหมื่น โลนะครับ แต่ต่อให้ถึง หกหมื่น โลจริงก็ตัวเนี้ยจะประหยัดกว่าเครื่อง Desmodromic ที่เป็นระบบวาล์ว Desmo นะครับ เพราะว่าเขาเป็นระบบสปริงวาล์วเหมือนรถปกติละ เอาว่าถ้าเกิดขี่แบบตึงมือเลยอะก็น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท หาร หกหมื่น นี่คือตกเหลือกิโลละเท่าไหร่วะ ปกติเราจะจำว่า Ducati เนี่ยจะเป็น Scrambler จะเป็น Monster Desmodromic คือกิโลละบาทอะคำนวณง่ายๆนะครับ เราขับหมื่นโลก็เจอไปหมื่นบาทนะครับ แต่นี่คือ หกหมื่น หาร สองหมื่น ถือว่าน้อยมากแต่จากประสบการณ์ที่ผมลองดูรถที่มันต้องตั้งวาล์วจริงๆอะวาล์วมันไม่ต้องเปลี่ยนเขาเรียกว่า shim วาล์วมันไม่ต้องเปลี่ยนทุกตัวนะครับ มันไม่ได้สุดขนาดนั้น <laughs> เครื่องบองนี้ผมบอกเลยว่าเหนียวมาก บ่าวาล์วมันไม่สุดง่ายเหมือนพวกเครื่องปกตินะครับ ตัวนี้แล้วซีลิงมันก็ไม่มี พอไม่มีซีลิงมันประหยัดไปเยอะ เฉลี่ยเลยทำให้การตั้งวาล์วจริงอะจากที่ผมดูบิลนะก็หมื่นกว่าบาทนะหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆแล้วแต่นะครับ มันเลยกลายเป็น Ducati ที่ ขับโคตรมัน <laughs> แต่ service โคตรถูก เครื่องยนต์เนี่ยมันเดือดในสไตล์ของ Ducati V4 อยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมชอบในตัว Diavel V4 คือ riding position นะครับ ไม่เหมือน L Twin ที่เป็น Diavel อ่า ถามว่าทำไมถึงไม่เหมือน เราจะจำภาพ Diavel ที่เป็นยังไง มีความผสมผสานแบบความเป็น cruiser หน่อย กึ่งๆ เหมือนขี่ chopper แต่ไม่ใช่นะครับ เพราะถ้าจาก chopper อาจจะเป็น feel ของ X Diavel อันนั้นอาจจะได้ feel ของ cruiser หน่อยใน Ducati ที่เครื่องเป็น cruiser ที่เครื่องโคตรแรงนะครับ แต่อันเนี้ยเขาจะใช้นิยามว่าเป็น naked cruiser หรือเปล่า ก็ไม่เชิงนะ แต่ถามว่าเป็น naked bike หรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะครับ ที่พูดถึงนี่คือพูดถึงตัว Diavel L Twin นะ ที่แบบเออ มันจะมีความเป็น cruiser ตรงท้ายมันห้อยๆหน่อย แต่พอเป็นตัว ตัวเนี้ย V4 เนี่ย มันจะมีเบาะที่มันสูงขึ้นมา เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนขี่ naked ปกติ feel ผมว่ามันคล้ายๆกับขี่ Monster พันสองนะครับ ที่ balance ดีกว่า <laughs> เครื่องแรงกว่าและ smooth กว่า อ่า แต่เบาะ Monster พันสองจะสูงกว่านี้หน่อย อันนี้ก็ยังมีความเป็น Diavel แต่ไม่เตี้ยเหมือน Diavel ปกติ ใช้ก็ไม่เตี้ยเหมือน Diavel โฉมกันก่อน มันเลยท่านั่งเนี่ยท่านั่งก็ไม่ได้เหยียดขาเบื้องหน้าเป็นท่านั่งของ naked นะครับ มันเลยเป็น feel ที่ผมปกติถ้าเกิดใครติดตามกันมา ผมจะบอกเสมอว่าผมโคตรชอบ Monster พันสองเลย เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบ naked ที่ขี่โคตรดี เป็นขี่ถนนเป็นรถที่ขี่ดีมาก แต่พอมันเป็น Diavel V4 เนี่ย มันคือ Monster พันสองที่ทรงพลังยิ่งกว่า <laughs> คล่องตัวกว่า เครื่องแรงกว่า smooth กว่า อิเล็กทรอนิกส์ดีกว่า บอกเลยว่าเป็นรถที่ขี่โคตรมัน <laughs> และขี่โคตรง่ายเพราะรถมันไม่สูงนะครับ ขาเราลากพื้นได้สบายๆนะ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด นี่คือไม่มีคำว่าเขย่งนะครับ เต็มพื้นสไตล์ Diavel แล้วบวกกับหน้ายางหลังใหญ่ที่แบบเบอร์ สองร้อย กว่า เออมันก็เป็น feel ที่แปลกดีนะ แต่ก็ยังคงซิ่งได้นะครับ แต่ผมชอบตรงที่ว่า รถพอมัน set up โช้คน้ำหนักให้เข้ากับตัวเราแล้วอะมันเป็น feel อีก feel หนึ่งเลยนะ ตอนรถค่า standard มาผมหนัก แปดสิบ กว่ากิโลกรัมเนี่ย ขี่ก็รู้สึกว่าอืมมันก็โอเคนะ แต่ก็มีความตึงตังนิดนึง แบบมันจังหวะที่แบบว่าตึงตังนิดนี่คือจังหวะขึ้นคอสะพานมันมีจังหวะที่แบบว่าเหมือนโช้คมันล้อมันลอยอะ <laughs> ล้อมันไม่ติดถนนนะครับด้วยจังหวะค่า sag ที่มันไม่ได้ค่าตามน้ำหนักของเรา แต่พอผมเปลี่ยนปรับโช้คเนี่ยหน้าหลังครับ ให้เข้ากับน้ำหนักผมอะเอาตรงคือ ง่ายขับง่ายเหมือนจับวางเลย <laughs> พลิกเลี้ยวนี่คือมันรู้สึกว่ามันไวมันสบายแบบไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ แล้วก็จังหวะขึ้นคอสะพานรู้เลยว่าล้อมันอยู่กับพื้นนะ <laughs> มันไม่ลอย และ traction มันไม่ตัดนะครับ เนี่ย เนี่ยจังหวะคอสะพานเนี่ย ปกติเวลาขี่เนี่ยจะรู้สึกเลยว่า รถเราจะถูกเราตัวเราจะถูกดีดลอยขึ้นมาแต่นี่คือรู้สึกว่ามันเหมือนโช้คมันแบบ มันเอาเอาเราอยู่ถนนหมดนะอันนี้คือข้อดีของการที่เราปรับตั้งแฟกนะครับ ซึ่ง คนนี้มาซื้อรถกับผม ในตัวนี้หรือว่า Diavel หรือว่า Ducati รุ่นอื่นๆที่สามารถปรับโช้คได้เนี่ย ผมจะมีบริการ set up ตรงนี้ให้ฟรีนะครับเพื่อให้คุณได้เข้าถึงอรรถรสของ Ducati ที่แท้จริง ซึ่งมันมันจะเป็น feel กว่าค่าเดิมโรงงานนึกภาพไหมปกติเราไปซื้อรถใหม่เนี่ยออกมาจากโชว์รูมอ่ะมันคือค่าเดิมโรงงานนะครับโช้คอ่ะ น้ำหนักแต่ละคนมันไม่เท่ากันอ่าบางคนหนักแปดสิบบางคนเก้าสิบกว่าโช้คมันกดมาในตำแหน่งที่บางทีมันอาจจะบี้เกินไป หรือว่าบางคนน้ำหนักเบาเกินไปหกเจ็ดสิบเงี้ย โช้คหลังมันไม่ยุบเลยอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าโช้คมันเหมือนมันยันอยู่ข้างบนตลอดเวลามันไม่ได้อยู่ในช่วง travel ที่ถูกต้อง แต่แค่เราปรับในที่นี้คือไม่ได้ปรับปรับให้มันหนืดขึ้นหรือปรับอะไรนะปรับในอยู่ระยะ preload ให้มันอยู่เหมาะสมกับ load load หลังเบาะเนี่ย รถมันจะขี่ดีขึ้นอีก ผมว่า feel มันจะต่างเป็นรถอีกคันหนึ่งเลยดีกว่า อ่าจากคนที่เคยขี่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มั่นใจเลยเว้ย อันนี้ feel จะมั่นใจเยอะขึ้น และรถมันจะขี่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วจะบอกว่ารถมันอิเล็กทรอนิกส์มันดีอ่ะมัน feel อิเล็กทรอนิกส์คือ ในสไตล์ Ducati ยุคใหม่นะครับ กับเครื่องยนต์บล็อกนี้บอกเลยว่าโคตรเดือดและโคตรมัน นี่รถเดิมๆ standard ทั้งคันนะครับท่อเธอเดิมหมดนะ กำลังใช้ว่าเราใช้ไม่หมดแล้วล่ะ โคตรเหลือ มี quickshifter นะครับขึ้นลงนี่ผมขับอยู่ในโหมดสปอร์ตอยู่ตลอดนะครับ เพื่อความตึงมือ <laughs> กำลังมันเรียกได้ดังใจจริงอะ โคตรแรงเลย ประเด็นคือมันแรงแบบ smooth อะมันไม่ได้แรงเหมือนแบบว่ามันจะทิ้งเราจากรถอะ มันแรงแบบเออก็เหมือนเราคุมยังยังยังรู้สึกว่าเออเหมือนไม่เร็วนะแต่ดูไมล์แล้วโอ้โหความเร็วขึ้นไปขนาดนั้น ขี่โคตรมันเลยบอกจริงช่วงนี้ผมเอาคันนี้ไปขี่ตลอดเลยนะเพราะเป็นรถที่ขี่ง่าย มันคล่องตัวมันเป็นรถที่ใหญ่นะแต่เป็นรถใหญ่ที่คล่องตัวมาก เลี้ยวเลี้ยวเลยเบาไปหมดนะครับ และกำลังมันมาดั่งใจ แรงเกิน แรงเกิน ความ น่าใจหายของมันคืออะไรรู้ไหม ถ้าไม่ดูไมล์มันไม่รู้สึกว่ามันเร็ว <laughs> กระจกพับเลยอะ แต่ตอนบอกตรงนะ ตอนที่มันเป็นค่าเดิมโรงงานกับน้ำหนักผมที่ แปดสิบอะผมลองมาขี่อย่างเงี้ย feel ไม่ได้อย่างงี้นะ มันจะมีความรู้สึกว่า โช้คหลังมันจะแบบดูบี้ๆหน่อย แล้วก็หน้ามันจะเหินๆลอยๆหน่อย จะทำให้รู้สึกว่า รถมันจะไหวๆแกว่งๆกว่านี้ มันไม่ มันไม่ได้แกว่งจะแบบส่ายนะ แต่มันจะมีความรู้สึกว่าจังหวะโช้คมันทำงาน ในการจังหวะที่เปิดคันเร่งได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ มันเลยรู้สึกมีอาการแบบวิวๆเสียวๆหน่อย แต่พอผม set up โช้คแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ รถมันนิ่งเหมือนจับวาง <laughs> ไม่มีอาการเลยอะจะขนาดเมื่อกี้ผมเปิด เขาเรียกว่าเต็มปอกนะ full throttle นะ แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างคือมันแบบ อยู่กับพื้นอะ <laughs> มันเป็นรถที่แรงแต่แรงม้าอยู่กับพื้นนะครับ มันไม่ได้แบบปั่นทิ้งปั่นไซส์ปั่นขว้างแล้วเมื่อกี้ traction สังเกตว่าไม่มีทำงานเลยนะ ทำหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่ได้ดูไมล์นะดูแต่ข้างหน้า แต่มีความรู้สึกว่ามันไม่ทำนะ แต่หรือมันอาจจะทำเราก็ไม่รู้ <laughs> เพราะ Ducati ยุคถ้าเป็น Diavel เนี่ย จังหวะมันทำมันจะเนียนมากเหมือนเราไม่เราจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แต่ผมคิดว่าไม่ทำเลยคิดว่าไม่ทำเพราะติถ้ามันทำมันจะมีอาการอะไรที่เรารู้สึกสัมผัสได้มากกว่านี้ เป็นหนึ่งในรถที่ขี่โคตรมัน บอกเลย แล้วระบบเบรกระบบอะไรไม่ต้องคุยนะครับ นี่ผมขี่มานี่ผมไม่มี เหยียบเบรกหลังเลยนะ เบรกหน้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันอยู่จะไม่รู้จะอยู่ยังไง <laughs> ใครที่สนใจอยู่นะครับ ลองมาดูที่ร้านดีเจริญยนต์ได้ ป้ายแดงล้านสี่ คันนี้แปดแสนกว่าเท่านั้นนะครับ คือเราจะมีความรู้สึกที่บางทีที่รู้สึกเอ้ยรถมันแรงมากแรงจนรู้สึกว่าเราใช้ไม่หมดแต่คันนี้ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมได้ใช้แรงม้ามันครบเลยนะ <laughs> กับช่วงถนนสั้นๆไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ <laughs> มาดูไมล์แล้วถึงกับตกใจ ทำไมรถมันนิ่งจังทำไมรถมันนิ่งกว่าคนอื่นเขานะครับ <laughs> ใครที่มาซื้อก็อย่างที่บอกว่าเรามีบริการปรับโช้คให้นะครับ เตือนผมอีกทีหนึ่งเผื่อผมลืมแต่ปกติผมปรับให้ทุกคันนะครับถ้าเป็น Ducati แต่เวลาปรับเนี่ยผมจะเป็นคนปรับให้นะครับ บางทีถ้าผมไม่อยู่ก็อาจจะต้องนัดนัดนัดกันหน่อยนัดกันหน่อย คือถ้าเป็นพวกรถ Ducati ที่อย่าง Monster Scrambler อ่ะมันปรับแค่หลังอย่างเดียวอ่ะอันนั้นยังบอกตรงมันรู้รู้สึกนะแต่มันก็ยังไม่ ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะหน้ามันยังปรับไม่ได้นะครับแต่พอเป็น Diavel ตัวเนี้ย ผมบอกเลยว่าใครที่มาซื้อกับผมเนี่ยอยากให้นัดวันออกรถนิดนึงเดี๋ยวผมปรับโช้คให้ หรือว่าลูกค้าแจ้งน้ำหนักตัวเองมานะครับเดี๋ยวผมหา stand-in ที่น้ำหนักใกล้เคียงกันมาถ่วงให้มันใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าถ้าปรับโช้คหน้าปรับหน้าปรับหลังแล้วอะมันจะเป็น feel ที่แบบรถแม่งขับโคตรฟินนะผมบอกเลย ค่าเดิม standard มันผมไม่แน่ใจว่ามันเหมาะกับน้ำหนักคนเท่าไหร่นะ แต่จากที่ผมดูเบื้องต้นอ่ะเขาทำค่ากลางๆให้เผื่อสำหรับ เรามีคนซ้อนด้วย โช้คมันเลยรู้สึกว่าผมว่าผมหนัก แปดสิบ มันคือน้ำหนักมาตรฐานคนยุโรปแล้วนะ feel มันยังไม่ได้อะ แต่พอเราปรับปุ๊บแม่งขับโคตรดีเลย แล้วมันกลายเป็นรถที่ขับง่ายเลยขับง่ายเหมือน Scrambler เลย <laughs> คันเนี้ยมันเป็นรถที่ยังไม่จดทะเบียนด้วยนะ เป็นรถ demo นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อ ราคา แปดแสนกว่าบาทเนี่ย ถือว่าถูกลงมาจะออกใหม่ก็ใช้คำว่าหลายแสนนะครับ จากล้านสามล้านสามเกือบล้านสี่ล้านสามกว่า ตอนนี้ก็ถูกลงมาหลายแสน นี่คือถูกลงมา step หนึ่ง สองคือ เนื่องจากมันยังไม่จดทะเบียนเป็นรถ demo ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ rate เดียวกับรถใหม่ได้ อ่า นั่นแปลว่าอะไร ก็ ดอกเบี้ยถูกเร้าใจมาก อ่า มันจะไม่เหมือนดอกเบี้ยรถมือสองนะครับ ที่ผ่อนเสร็จแล้วตกใจนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นดอกเบี้ยแบบรถใหม่เลย และที่สำคัญคือคันนี้จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์มือแรกคือชื่อลูกค้าเลยนะเพราะรถมันยังไม่จดทะเบียนนะครับ ใครสนใจอยู่บอกเลยว่าแบบนี้มันไม่ได้มีมาบ่อย อ่า มันไม่ได้มีมาบ่อยนะครับ แล้ว Diavel V โฟร์ ผมบอกเลยว่า ผมเช็คมาแล้วว่าเมืองไทยมันมีแค่ ยี่สิบ คันเองนะ <laughs> เพราะฉะนั้นคือหล่อแรงแลแน่นอน คุณขี่แล้วคุณไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับ อย่างน้อยมันก็มีอีกอีกอีกเกือบ ยี่สิบ คันฮะ <laughs> ซึ่งนานๆทีจะเจอกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าตั้งแก๊งก็จะเงาๆเลยนะ เพราะรถมันน้อยจัดนะครับ แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นรถที่ เฟี้ยวฟ้าวมาก เพราะว่า service ถูกที่สุด ผมว่าใช้คำว่ามันถูกกว่ารถญี่ปุ่นอีกนะ <laughs> เพราะว่ามันมีแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเดียวแล้วอะครั้งละ สี่พัน นะครับ สี่พัน กว่าบาท แล้วก็ตั้งวาล์วทีทุก หกหมื่น โลนะ ซึ่งเอาจริง มอเตอร์ไซค์ หกหมื่น โลนี่คือคุณต้องเป็น biker ตัวจริง แบบขี่มอเตอร์ไซค์เป็นชีวิตประจำวันนะ และกี่ปีก็ไม่รู้กว่ามันจะถึงนะครับ <laughs> วันนี้เราเดินมาแล้วไงเจอใหม่คลิปหน้าครับ เฮ้ยนี่ไง Diavel ตัวนี้ก็ยังขี่มันนะ ดิบขี่ดีอยู่ แต่นี่ก็คือยุคใหม่นะ อันนี้คือรุ่นพี่ อันนี้คือรุ่นน้อง <laughs> หล่อเหมือนกัน วันนี้เราเดินมาแล้วไงเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ